มาป้าลูกกิน
กินข้าวนำเมฆเด้อ เอฟซีทุกท่าน ข้าวทาเกลือ
ง่ายค่ะ
ทางนี้กินหยังนี่
กินต้มไม้แจ่ว
ต้มไม้กับแจ่ว
มันก็ขึ้นตัว คือบอก
สิเฮ็ดอันนั้น อิหยังเกาะในใส่ละหมูอีแม่แช่ไว้ คุณแม่ให้เฮ็ดหมูทอดกระเทียมว่าซั่น ยังแข็งอยู่เลย ยังบ่อ่อนซ้ำ เดี๋ยวรอมันอ่อนก่อนเนาะพี่น้อง น้องขิง ไปส่งน้องไปโรงเรียนแล้วเด้อ น้องลุงไปโรงเรียนแล้ว ปีนี้ค่าเฮียนเพิ่มขึ้นอีกพี่น้องเอ้ย เพิ่มเป็น 500,000 ปีนี้
ตีใส่ ข้าวแซ่บบ่
ข้าวทาเกลือเฮ้ย กับไข่ก็บ่กิน กับแม็กกี้ก็บ่กิน กับซี้นกับไข่บ่กิน กับปลาบ่กิน
แกะแขวแกะ
กินข้าวกับเกลือ
เบื่ออาหารแล้วลูกเอ้ย เบื่ออาหารแล้ว
ข้าวทาเกลือแล้วก็กินนี่เด้ เด้ ยัดใส่ ยัดใส่
แค้นแท้ แค้นแท้บัดนี้
มันใส่มันก็บ่
เต็มปากเลย เต็มปากเลยเมฆ โอ้ย มันบ่คือหมอมังกรคักเนาะ จังแม่นเนาะ คือคักคือแน่แท้ได้บาดเนี่ย สมองฮูเดียวกันเนาะสูเนาะ ออกคนละฮูก็ได้โหดแหละเนาะ คนละแม่คนละพ่อ
กินมาข้าวหามันนะ
ถ้ามาคือกันก็ดอกบาดนี่
อะไรที่ทอดส่งออกแล้วขี่บ่ฮะ เบิ่งดูฮะ น้องขี่เบิ่งดูฮะ
เป็นหยังแม่นี่คืออยากนอนก็นอนบัดนี้ โต หยุดเลย นี่เปื้อนนั่น เปื้อนนี่ โต บ่ให้หายเลยอันนี้ บ่ให้หายเลย เออ กระโตหักนอนลงมันเปื้อน แนวเปื้อนน้ำมือนี่ก็สิเลียกินเบิด แม่ก็สิตีหัวนี่ นี่ ตีนี่ บ่ให้ตีได้ ไปแล้ว สบายดีพี่น้อง เฮ็ดกับข้าว
จะเฮ็ดเมนูอีหยังเนาะ
จ้า ตื่นมาก็เฮ็ดกับข้าวกิน กิน กิน
เอ้ย เฮ็ดน้ำหมูกรอบเนาะ หุงข้าวนะ
ข้าวหุง เดี๋ยวแล้วอันนี้ต้มก้อนเลือดให้คุณแม่
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บนะได้ บ่มีมันหมักเผ็ด
มา เอาพริกน้ำพริกหมดเลย น้ำ อิ่ม คนเก่ง
ต้มแซ่บมันต้องเฮ็ดพริกป่นแม่นบ่
กินเละๆ โอ้ย พริกดิบบ่ได้ เฮาเผาเนาะ
เอาแต่กินเต็มปากกิน เบิ่งแล้วมีแต่ขี้ดิน กินไปดินคนเดียว แล้วขี้ดินเข้าปาก
พ่อมึงตดบ่เมื่อคืนมันบ่ บ่แม่นน้อย บ่ พ่อมึงตดบ่ ลึกกูนายนี่เด้อ มันเลยต้องเอาสายอัน อ้น ต้องเอาสายอันแหย่เข้าดาก แล้วก็เวลานอนหั่นน่ะมันตด <laughs> ปล่อยออกอยู่นอก ก็มันนอนมันตดอยู่นะ เอาสายเนี่ยกำลังมาเต็มดากมัน เออ มันตด
แล้วก็ยังมานอนผู้เดียวนะ เอาบ่ไหวเลย
มันเอาอยู่ตดหัวว่ะ
คู่คืนใด
มันปลึกดอก อันว่าตดนี่กะ
มันเบื่อหน่ายเลย ตดใส่คู่คืน นอนหลับอยู่ตดใส่หมู่
เออ
เออ เป็นอันนั้นใดไอ้หมอนี่
ถ้ามีมัน มันสิบ่นั่น มันดินเตะเตียง นอนอยู่กับตด บ้านมึงเว้า อันตาคำเลยเด้เนาะ นอนอยู่กับตดเผื่อ
แต่ส่งเขียวมาใส่มาใส่คือ
ส่งเอื้อยมัน
เบิ่งปากจะมีแต่ขี้ดินน่ะ อันมีแต่ดิน
ส่งอีลุง ส่งบักแม่ง มันใส่ได้เบิด
ใส่ได้เบิด แล้วเป็นใส่ได้
มีแต่ขี้ดินในปากน่ะ เฮ้ย เอาเกือกแล้วแม่
ต้มแซ่บก่อน เจ้าผัดนอนอีกแล้วบัด
ลุกขึ้น
อย่ามัน อย่ามัน
ปล่อยมันนอนโลด มันลุกเองมัน
มันลุกเองโลด
ตายแล้ว
มันจะลอยน้ำ
ตายแล้ว
เออ ตายลอยน้ำ มันจะลอยน้ำไม่ได้ มันเมฆเลยค่ะ
มันตายแล้ว
หลับตายเลย เออ
ตายแล้ว
ตาแห้งยังบ่มีอยู่ จะแห้ง
อะไรตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้ว บักขี้ไห้ ไห้แท้ไห้ว่า
มันก็ว่ามันเป็นผู้ชายเถอะ นึกว่ามันหายพ่อกับแม่มานอนนำกันบ่วะ
ไห้ก็ไห้แต่แท้ แต่ละมื้อแต่ละวันนี่มันมีเป็นหยังมันคือขี้ไห้ เป็นหยังมันคือมักไห้ แล้วมึงฟาดมันนะนะ มันไห้
บ่อยากไห้เลย แอบแม่นี่
กินแล้วบ่นม เดี๋ยวป้าไปซื้อนมมาเมื่อคืน เดิกบ่เดิก 5-6 ทุ่มไปซื้อนม
ซื้อเซเว่นบ่
บ่ ซื้อตลาดนะ บ่ แต่จะบัวก่อน บัวอยู่ล่ะ
ถ่ายขี้ดื้อก่อน นี่คนขี้ดื้อ เนี่ยคนขี้ไห้เมื่อคืนนี่ นี่ ตีมัน ตีมัน ตีมันนี่ เครียดเลยนอนไปแง่งโลด
อันนี้ซักเลย
ไห้คับบ้านคับเมืองเมื่อคืนนี่ ไห้แท้ไห้ว่า เอามานอนอยู่ห้องเอื้อยเพิ่น เพราะว่าไห้เดียวเหรอ วันศีลแน่เมื่อคืนนี่ ไห้จังว่าบ่หยุดเลย ชิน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 
ชินสายขับสาย
ได้บ่โรงเรียน
ได้แล้ว เงินลงนะ 675,000
หอดละ เอาจากหน้าแถวนี่ ผมบอกผิดเก็บตากแห่งไทย
อีแม่ อีแม่เราไปใส่สูง
เราแต่งตัวเลยเนาะ
เราไปใส่เลย
อยู่ห้องเลยนะ
เอารถเราก็เป็นจ้ะ
เฮ้ย อยู่นี่นะ แต่งตัวเมียน โอ้ เสียงตัวแสบเฉยว่ะ อ่ะ
แล้วต้มก้อนเลือด ยังทอดหมูบัดนี้
มือกว่าคนตก
โอ้ย
ตามือตก
เป็นเพชรหลายผุดบ่เฮ้ยคือเพชร
เจ็บตีนหมดเลย
เจ็บก็ต้องไป
อืม
ไปมันต้องเจ็บตีน
อืม
ส่วนดอก นั่งเย็บเขียวเย็บเขียวทรมาน
เอามาทอดหมูเด้อพ่อแม่พี่น้องบัด โอ้ ขาวออกลากอยู่พี่น้อง กล้องก็ได้ ผัดกดอีบัดนี่ผัดมืด จักเฮ็ดอะไรยังสิแจ้งเนาะ แจ้งบ่ ใกล้ๆ นี่ ใกล้โพดเนาะ เอาเบิ่งแม่มอนเอาพี่น้อง มายืนใกล้ๆ พี่แลบ ยืนไกลแท้น่ะ
สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดี ให้ลูกสาวทำกับข้าวให้กิน ให้เพิ่นทอดหมูกระเทียมสามชั้น หมูสามชั้น
บ่ได้ใส่น้ำตาล เพิ่นได้ลืม
โอ้ย หมดรสชาติเลย คันบ่ใส่น้ำตาลนะ ทอดหมูอะ
บ่ได้ใส่น้ำตาล ใส่แต่แป้งนัวกับเกลือ
หมดรสชาติเลย ทอดหมูกระเทียมเขาใส่น้ำตาล มันจะหวานหอมนัว หวานกลม
หวานกลม
โอ้ย หมดรสชาติเลย
ออก 38 ซื้อ 28 ออก 38 ล่างมาดูใหม่
เบอร์ดูเท่าไหร่ 8 ทางล่าง
เปิดมาเลย
ลบออกนะ ลบออกยังแสนกว่า ขึ้น 200,000 กว่าอีกไว้ผู้เฒ่า